เป็นบุญเป็นกุศลนะ หมู่เจ้าทั้งหลาย คุณคือศีล สัจจะชีวิตที่สะอาด ความเอื้ออาทร มีอยู่ในโลก ด้วยคำสัจจะวาจานี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จักทำ สัจจะกิริยาอย่างยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอน้อมรำลึกถึงพลานุภาพแห่งพระสัทธรรม น้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพิชิตมารในอดีต ยึดมั่นในกำลังแห่งสัจจะที่ข้าพเจ้าทั้งหลายมีอยู่ จึงขอทำ สัจจะกิริยาว่า ปีกทั้งสองของข้าพเจ้ามีอยู่แต่ยังไม่แข็งแรงพอที่จะบินได้เท้าทั้งสองของข้าพเจ้ามีอยู่แต่ยังไม่แข็งแรงพอที่จะเดินได้ พ่อแม่ ก็พาบินหนี จากไฟออกไปเสียแล้ว พระเพลิงเอ๋ย ขอท่านจงดับเสียเถิดพร้อมกับเมื่อข้าพเจ้ากระทำสัจจกิริยาแล้วเปลวเพลิงที่ลุกโชนอยู่รุ่งโรจน์อยู่ใหญ่หลวงนัก ก็กลับเว้นที่ไว้สิบหกกรีดเมื่อเปลวไฟตกถึงน้ำย่อมดับมอดฉะนั้น ไม่มีผู้ใดเสมอด้วยสัจจะของข้าพเจ้านี้คือสัจจะบารมีของข้าพเจ้า วัตตกะปริตว่าโดย อดีตชาติของพระพุทธองค์เมื่อครั้งทรงเป็น ลูกนกคุ้มที่ทำปริตตมงคลป้องกันตนเองจากไฟป่าปรากฏอยู่ในสุตตันตปิฎกจริยาปิฎก วัตตกะชาดก กล่าวถึงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะสัจจะและการมีชีวิตที่สะอาดจากบาปกรรมทั้งหลายของพระพุทธเจ้าในอดีตแล้วน้อมเอาพระพุทธคุณ มาบังเกิดเป็นอานุภาพปกป้องคุ้มครองอันตราย อันจะเกิดจากไฟทั้งหลายให้เกิดด้วยความสุขสวัสดี แก่ชีวิต ของพระมหาโพธิสัตว์ในคราวนั้น อันนี้คือเรื่องราวของ วัตตกะ นะปริตะ นะหมู่เจ้าทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคนที่ได้ร่วมตัวกัน เป็นทองคำ วันนี้ ได้ รวบรวมแล้วเมื่อวานได้มูลค่าสิบกว่าบาทนะ แล้วก็ นี้นะครอบครัวคิดพร้อมทำ คุณโยมประวิตร พร้อมครอบครัว กับหมู่กัลยาณมิตรทั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพอาหารของว่าง จำนวนห้าสิบชุด ผู้ค้านับเบิ่งรายชื่อคนที่จะไปแล้วประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดประมาณนั้นคนขับห้าสิบพอดี นะที่จะไป นะหมู่เจ้าทั้งหลายตั้งอกตั้งใจเน้ออาการให้ทานไว้ ในหมู่เดรัจฉาน ได้อานิสงส์หนึ่งร้อยส่วนการให้ทานไว้ใน คนทั่วไปทุศีลยังพระท่านได้ศีลได้อานิสงส์หนึ่งพันส่วน การให้ทานไว้ ในผู้ที่ได้ศีลได้ธรรมะ ได้อานิสงส์แสนส่วน ให้ทานไว้ในพระอริยเจ้าทั้งหลายได้อานิสงส์แสนโกฏส่วน ให้ทานไว้ใน ผู้ที่เป็นพระอรหันตเจ้าหาประมาณไม่ได้ให้ทานไว้ในพระพุทธเจ้า นับจำนวนอานิสงส์ทานไม่ได้ฉะนั้นวันพรุ่งนี้คืนนี้นะ ที่จะไปให้ทานทองคำ ฉาบหุ้มยอดปลีพระธาตุพนมในนามคณะสานุศิษย์ขององค์หลวงปู่จามหาปุญโญ ของคุณย่าชีแก้วเสียงล้ำ นะหมู่เจ้าผู้เลยไปก็อนุโมทนานะอย่าลืมเอาบุญมาฝากผู้ค้านะผู้ค้าผู้คนทุกคนยากผู้ค้าบ่มีโอกาส จะได้ไปนะหมู่เจ้าไปเถอะ ให้หมู่เจ้าเป็นเศรษฐี ผู้ค้า เอ่อ อยู่สบายสบายนะ ตั้งอกตั้งใจ จะได้อนุโมทนา นะให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีนะเพราะเราอยู่ในแวดล้อม ใบบุญ ใต้ร่มโพใหญ่องค์หลวงปู่ชามหาปุญโญคุณย่าชีแก้วเสียงล้ำนะก็นับว่าเป็น วาสนาเป็นบารมีของพวกเราเพราะได้ติดสอยห้อยตามนะตามติดตามรอยบาทตามรอยเท้า ตามรอยธรรมะของพระบุรพาจารย์ทั้งหลายนะแล้วพวกเรา นะก็มีความสะดวกอยู่มีความพอเป็นพอไปอยู่ในการที่ได้มีโอกาสได้ทำบุญนะดังที่กล่าวตะกี้เมื่อเช้า ไปรอบหนึ่งแล้วนั้นว่านะปีสองปีที่ผ่านมานะพวกเราวุ่นอยู่ กับการสะสมบุญนะเนื่องด้วยการบูรณะ เจดีย์ของหลวงปู่ก็เป็นยอดทองคำ เป็นพระพุทธรูปทองคำ ต่อมานะพวกเราก็รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งได้ถวายไว้ในพระเจดีย์ขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และท้ายปีนี้นะก็นับว่าเป็นที่สุดแห่งการบุญการกุศล ที่คุณย่า ชีบุญแยงคุณย่าชีบุญนงแล้วก็ผู้ข้าด้วยได้รวมกันกับลูกหลานญาติพี่น้องสานุศิษย์ศิษยานุศิษย์น้อยใหญ่ไกลๆทั้งหลายรวมกัน ญาติพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนรวมกันก็สามารถที่จะเป็นมูลค่าทองคำ มากอยู่ที่จะได้นำไปร่วม บุญร่วมกุศลในวันพรุ่งนี้นะก็เป็นส่วนที่หนึ่งที่พวกเราได้ทำนะถามว่าพวกเราได้เยอะไหม นะได้มากไหมร่ำรวยกันไหมไม่ใช่ เพราะเราคนทุกข์ยากนะเราก็ทำไปตามภาษาทุกข์ภาษายากถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่แก้ไขอย่างนี้ นะจิตใจก็จะฝักใฝ่ในการบาปกรรมอกุศลทุกโทษทั้งหลายเป็นต้นโดยลำดับไปในที่สุดก็มีทุกขติวินิบาตนรกบกไหม้เดรัจฉานเปรตผีเป็นที่เป็นเกิดเป็นที่เป็นไปนะแต่การผูกใจของพระเราไว้ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การเจริญใจของตนไว้ในศีลในสัจจะในความสะอาดหมดจด ของกายของวาจาและของใจการคุ้มครองรักษาตนของตนอย่างนี้เช่นนี้ชื่อว่าเป็นผู้เจริญตนคุ้มครองตนอยู่ในหลักของทานศีลสมาธิ วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะดังที่ได้ยกวัตกะปริตะคาถานกคุ้มไฟ นะที่กล่าวแล้วนะเหตุใดจึงนำมากล่าวเพราะ องค์หลวงปู่ตื้ออาจลธัมโมนะท่านได้ประกาศไว้ว่าบริเวณภูกำพร้าพระธาตุพนม นะริมน้ำของบริเวณนั้นเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้า โคตมะสักยะปุงคโวพระพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายนี้ได้เสวยพระชาติเป็นนกคุ้มไฟตัวใหญ่เท่ากระดุมเกวียน นะปีกยังไม่งอกขนยังไม่งอกปีกหางยังไม่งอกนะเท้ายังไม่แข็งแรงปีกยังบินไม่ได้ ไฟลุกไหม้มานะ นกคุ้มนั้นนึกถึงใครไม่ได้พ่อก็บินหนีแม่ก็บินหนีหมู่ญาติทั้งหลายก็หนีไป แต่ตนเองนึกถึงแต่ว่าเอาละหนึ่งศีลที่ได้บำเพ็ญมาสองสัจจะที่ได้ ตั้งใจมาสามวิถีชีวิตวิถีการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ ในโพธิญาณได้สะอาดหมดจดบริสุทธิ์บริบูรณ์สืบมา แล้วก็มารำลึกถึงคุณของศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ของผู้หลุดพ้นทั้งหลายในโลก ตั้งเป็นสัจจะที่สถานแล้วฝนหาใหญ่ตกลงมา นะไฟไม่ลุกลามมาถึงพระองค์นะพระโพธิสัตว์เจ้าอันนี้คือองค์หลวงปู่ตื้อจลธโมนะท่านกล่าวไว้ท่านเล่าไว้นะฉะนั้นพวกเราได้มีส่วน และได้รำลึกถึงพระพุทธเจ้านะทั้งชีวิตนี้เขาว่าพศ แปดนะแต่องค์หลวงปู่ชามหาปุญโญ ท่านบอกไว้ว่าแปดเดือนหลังจากที่ พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้วนะพระมหากัสสปะ เถระเจ้านำพระธาตุหัวอกกำซ้ายข้างซ้ายกำขวาข้างขวานะข้างละสิบสององค์เอามาบรรจุไว้ในพระธาตุแล้วก็ก่อสถูปพระเจดีย์นะต่อมาก็รกร้างว่างเปล่าต่อมาก็มีราชามหากษัตริย์สืบรุ่นต่อรุ่น จนถึงยุคสมัยขององค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตองค์หลวงปู่เสากันตะสิโลนะรวมตัวกัน นะกับ หลวงปู่รอดบุญรอดนะได้บูรณะนะในยุคหลังล่าสุดนะจากนั้นก็มาปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะพระธาตุพนมล้ม ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าก็บูรณะ นะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาเป็นพระธาตุพนมองค์ปัจจุบันนะอย่างน้อยก็เรารึกถึงว่าพวกเราได้น้อมถวายทองคำไว้ ในนะแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า นะก็ถือว่าเป็นที่สุดของปีนะที่เราได้ทำเป็นที่สุดของชีวิตที่เราได้ทำคืออย่างน้อยก็ตามกำลังของพวกเราไม่ได้บังคับกะเกณฑ์นะไม่ได้นะเรียกร้องไม่ได้บอกกล่าวนะให้เป็นที่เดือดเนื้อร้อนใจนะวุ่นไปในนะกระเป๋าสตางค์ของใครใครมีศรัทธาก็ทำไม่มีก็ไม่ว่ากันนะอย่างนี้เป็นต้นแต่ในนามขององค์หลวงปู่ในนามของคุณย่าชีแก้วของพวกเราไม่รับนะจะไม่รับแล้ว นะใครทำบุญก็ให้โอนเข้าบัญชีนะที่เขากำลังบอกบุญกันอยู่ของพระธาตุพนม นะก็แล้วกันนะอันนี้บอกกล่าวเพื่อเป็นความเข้าใจของหมู่เราท่านทั้งหลายที่สุดนั้นก็คือหวังให้เกิดสติปัญญาบุญบารมีให้แก่เราท่านนะที่อยู่ในระหว่างประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญนี้นะคณะของคุณย่าชีคุณยายชี คุณแม่ชีก็ขอให้มีความรื่นเริงบันเทิงใจในการถือเนกขัมมะประพฤติปฏิบัติบุญกุศลให้ดีให้งามนะพึ่งพาอาศัยร่มเงาใบบุญของพระพุทธเจ้า ได้อย่างมีความผาสุกร่มเย็นนะข้างฝ่ายออกตนสาธุชนญาติโยมก็ให้เป็นสัพพะกำลัง นะดูแลเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะเผื่อแผ่คุณย่าคุณยายชีนะเป็นอานิสงส์แห่งบุญแห่งกุศลนะซึ่งลำดับต่อไป ก็เป็นเรื่องของการนะรื้อฟื้นพัฒนาวัดป่าหนองน่องวัดป่าห้วยทรายถวายบูชาคุณขององค์หลวงปู่มั่นและคุณย่าชีแก้ว เสียงล่ำของพวกเรานะปีนี้ปีหน้าปีหกสามหกสี่ นะฉะนั้นนะเรื่องของการบุญที่อื่นเราก็พักไว้ เรามาทำสิ่งที่ใกล้ ตัวของพวกเราสิ่งที่ใกล้ตัวพวกเราเราไม่ดูแลเราไม่ทำ นะมันก็ไม่ได้นะคนรุ่นหลังเขาก็ตำหนิติติงเอาว่าเอาคนรุ่นนั้นทำไมไม่สืบต่อทำไมไม่รักษาต่อนะอย่างนี้เป็นต้นก็ขอพลาอานิสงส์เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีในเราท่านทั้งหลายโดยทั่วทั่วเสมอกัน ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเป อานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังนุหังคิปะเมวะสามิชตุสเปปุเรนตุสังกปา ชันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถาม โย วิวันชันนุสมโล โก วินาสตุมาเตภวัตวันลายโยสุขีติกายโยโกมวาปิวาดานา สานิชังวุธาปจายโน ตาโลนามาวันดันอายุอันโนสุขัง ปาลังปวตุสาปมังกรังรักขันตุสาปเดวตาสาป ทานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตมวตุสาปมังกรังรัก มาเดวตาสา มานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตปวตุ มังกรังรักขันตุสัพพ วตาสัพพหังคา นุ ปาเวนัสดาโสติภ วันตุเต